เราไปดูมุมมองของนักเศรษฐศาสตร์แล้วก็บรรดาผู้ที่อยู่ในแวดวงตลาดเงินตลาดทุนแล้วก็ภาคเอกชนนะคะ ซึ่งทีมงาน The Standard Wealth ไปสอบถามมาค่ะ ถึงกรณี scenario ที่ถูกพูดถึงนะคะ ก็คือหากเราเลื่อนเวลาในการจัดตั้งรัฐบาลออกไปอีก สิบ เดือน เพื่อรอให้สวเนี่ยหลุดอำนาจไปก่อนนะคะ แล้วก็จะได้จัดตั้งรัฐบาลได้เนี่ยถ้าล่าช้าไปแบบนั้นในมิติของเศรษฐกิจภาคเอกชนแล้วก็การลงทุนนั้นรับได้แค่ไหนแล้วก็ผลกระทบหรือแม้แต่สิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นมีอะไรบ้างนะคะ ไปไล่เลียงตามมุมมองของแต่ละภาคส่วนเลยค่ะ เริ่มต้นจากภาพใหญ่ก็คือในมุมของนักเศรษฐศาสตร์ก่อนนะคะ เราไปถามดรอมรเทพจาวลาผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่ผู้บริหารสำนักวิจัยและที่ปรึกษาการลงทุนธนาคาร ซี ไอ เอ็ม บี ไทยนะคะ บอกว่าถ้าภายใต้สมมติฐานว่ารัฐบาลใหม่เนี่ยจะยังไม่มา ก็คือเป็นรัฐบาลรักษาการต่อเนื่องไป สิบ เดือนเต็มเนี่ยนะคะ ถามว่าจะเกิดอะไรขึ้น สิ่งที่น่าจะเกิดขึ้นแน่ๆค่ะ ก็คือการจัดทำงบประมาณรายจ่ายที่ปัจจุบันเนี่ยก็ล่าช้าอยู่แล้วนะคะ ซึ่งก็อาจจะล่าช้าออกไปอีก และนั่นจะส่งผลให้เกิดภาวะช็อกทางเศรษฐกิจในปีหน้าได้ค่ะ เนื่องจากว่าเศรษฐกิจไทยเองก็จะขาดแรงขับเคลื่อนสำคัญนะคะ ในการใช้จ่ายจากภาครัฐแล้วก็การลงทุนจากภาครัฐด้วยขณะเดียวกันค่ะ การที่ไทยยังไม่สามารถจัดตั้งรัฐบาลใหม่ได้ นักลงทุนต่างชาติก็จะกลายเป็นเข้าสู่โหมด Wait and See โดยอัตโนมัติ นั่นหมายความว่าเขาจะลังเลที่จะมาลงทุนในประเทศไทย โดยเฉพาะกลุ่มที่อาจจะไม่ค่อยคุ้นเคยกับสถานการณ์ความขัดแย้งทางการเมืองของไทยสักเท่าไหร่ส่วนการลงทุนขนาดใหญ่จากภาคเอกชนเอง ก็ต้องยอมรับว่าน่าจะไม่คึกคักค่ะ เพราะหลายฝ่ายก็ต้องรอดูว่าท้ายที่สุดความชัดเจนทางการเมืองจะเป็นอย่างไร ภายใต้รัฐบาลใหม่ ในเวลาเดียวกันประเทศก็จะขาดรัฐบาลที่เข้ามาวางนโยบายแล้วก็รับมือกับความเสี่ยงและความไม่แน่นอนต่างๆ โดยเฉพาะเศรษฐกิจโลกที่มีแนวโน้มจะเข้าสู่ภาวะเศรษฐกิจชะลอตัว หรืออาจจะก้าวเข้าสู่ภาวะถดถอยด้วยนอกเหนือจากนี้นะคะ สหรัฐเองที่กำลังจะเข้าสู่ recession จีนเองก็เริ่มมีปัญหารวมถึงภัยแล้งแล้วก็อีกหลายเรื่องที่รอการแก้ไขน่าจะส่งผลต่อความไม่แน่นอนของเศรษฐกิจไทยด้วยดร.อมรเทพก็เลยประเมินนะคะว่ากรณีที่ถ้าต้องรอการจัดตั้งรัฐบาลใหม่ไปอีก สิบ เดือนจริงๆ สิ่งที่ต้องตามคือ จี ดี พี ของบ้านเราค่ะ คือปีหน้าเนี่ยอาจจะขยายตัวได้แย่กว่าที่เคยมองไว้ มองไว้เดิม สามจุดหก ถึง สามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่ยังไงเนี่ยก็ขยายตัวได้ไม่ต่ำกว่า สามเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้ว เนื่องจากว่าการใช้จ่ายแล้วก็การลงทุนของภาครัฐมีน้ำหนักต่อ จี ดี พี ไม่เกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองค่ะ ส่วนอีกหนึ่งท่านนะคะก็คือดรสมประวิณมันประเสริฐรองผู้จัดการใหญ่ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร อี ไอ ซี และรองผู้จัดการใหญ่ประธานเจ้าหน้าที่บริหารกลุ่มงานกลยุทธ์องค์กรธนาคารไทยพาณิชย์ค่ะให้ความเห็นว่าถ้าต้องรอการตั้งรัฐบาลออกไปอีกสิบเดือนเศรษฐกิจไทยจะพังหรือเปล่าคำตอบคือไม่พังแต่เชื่อว่าจะส่งผลต่อความเชื่อมั่นของต่างชาติพอสมควรเพราะนั่นกำลังสะท้อนว่าประเทศไทยเนี่ยไม่มีกลไกที่นำไปสู่รัฐบาลที่มีเสถียรภาพ อีกประเด็นสำคัญนะคะก็คือการขาด direction ด้านนโยบายเศรษฐกิจระหว่างประเทศ ซึ่งเรื่องนี้สำคัญในปัจจุบัน เนื่องจากตอนนี้ถ้าเราเห็น flow นะคะ เงินทุนก็กำลังไหลเข้ามาในอาเซียนค่อนข้างเยอะ supply chain ของโลกก็กำลังเขย่าตัวออกเป็นหลายๆวง คำถามคือไทยเนี่ยจะเพิ่มความสามารถในการแข่งขันอย่างไร เพื่อให้เราเข้าไปอยู่ในวงต่างๆเหล่านี้ได้ด้วย แล้วก็ไม่หลุดจากวงโคจรนั่นเองนะคะ เพราะว่าล่าสุดจริงๆมีข้อมูลที่น่าสนใจก็คือการลงทุนจากต่างประเทศโดยตรงเนี่ยนะคะ เริ่มเห็นนัยยะนะคะของการเข้ามาลงทุนของต่างชาติเนี่ยไปยังหลายประเทศที่อาจจะมีไทยในสัดส่วนที่ค่อนข้างน้อยค่ะ พูดยังไงก็คือตอนนี้ถ้าไปดูตัวเลขเงินลงทุนโดยตรงจากต่างประเทศเนี่ยนะคะ ประเทศไทยเนี่ยมีสัดส่วน เอฟ ดี ไอ เนี่ยรองจากมาเลเซียแล้วก็รองจากเวียดนามไปเรียบร้อยแล้วนะคะ หากนับในปี สองพันยี่สิบสอง ที่ผ่านมา ฟังภาคนักเศรษฐศาสตร์ไปแล้วนะคะ ไปดูมุมมองของเอกชนกันบ้างว่าเขาประเมินอย่างไรนะคะ ไปสอบถามมาทั้งส่วนของสภาหอการค้า แล้วก็สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยนะคะ เริ่มจากทางด้านของคุณเกรียงไกรเทียนุกุลค่ะ ซึ่งเป็นประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยหรือว่าสอทก่อนบอกแบบนี้ค่ะ บอกว่าถ้ามีการเสนอแนวทางให้รอผ่าน สิบ เดือนไปแล้ว แล้วค่อยโหวตนายกรัฐมนตรีหลังจากสวหมดอำนาจประเด็นนี้เนี่ยเข้าใจดีว่าเป็นข้อเสนอทางการเมือง ถามว่าถ้าเป็นเช่นนั้นจริง ภาคเอกชนรอได้หรือเปล่า คุณเกรียงไกรบอกว่าต้องแบ่งภาคเอกชนเนี่ยเป็นสองส่วนนะ ส่วนแรกคือนักลงทุนไทยค่ะ อาจจะชะลอไปได้ แล้วก็รอได้นานสุดก็ขึ้นอยู่กับกรอบเวลาของแต่ละอุตสาหกรรมนะคะ หก เดือนถึง หนึ่ง ปีรอได้ไหมน่าจะรอได้ แต่ระหว่างนั้นต้องหารือถึงความเป็นไปได้ด้วยว่าไหวหรือเปล่า แล้วก็จะมีแนวทางอย่างไร แต่ที่น่าเป็นห่วงคือกลุ่มที่สองค่ะ ก็คือนักลงทุนต่างชาติที่จะเข้ามาลงทุนถามว่าเขารอความชัดเจนของสถานการณ์การเมืองได้แค่ไหนคำตอบนานสุดคือเดือนเดียวค่ะ หรือว่ารอไม่ได้มากไปกว่านั้น เพราะฉะนั้นความไม่ชัดเจนเหล่านี้จะทำให้นักลงทุนต่างชาติตัดสินใจย้ายฐานการผลิต ย้ายฐานการลงทุนไปยังประเทศอื่นแทนแน่นอนนะคะส่วนคุณสนั่นอังอุบลกุลค่ะ ประธานกรรมการหอการค้าไทยและสภาหอการค้าแห่งประเทศไทย บอกว่าตอนนี้หอการค้าก็ประเมินสถานการณ์การจัดตั้งรัฐบาลชุดใหม่ไว้เหมือนกัน ถ้าไม่สามารถจัดตั้งรัฐบาลได้ทันที ลากยาวไป สิบ เดือนถึง หนึ่ง ปี อาจจะทำให้รัฐบาลรักษาการเนี่ยยังคงบริหารประเทศไปพลางระหว่างนี้ ที่เห็นได้ชัดคือบริหารประเทศได้ไหมได้แหละค่ะ แต่คงไม่สามารถใช้นโยบายกระตุ้นทางเศรษฐกิจได้และเศรษฐกิจไทยในช่วงเวลานี้เองก็ต้องการการฟื้นตัวแบบต้องการการกระตุ้นด้วย เพราะว่าถ้าเราเนี่ยจะไปหวังการฟื้นตัวตามธรรมชาติ ตามภาพของเศรษฐกิจโลกเนี่ยนะคะ ก็อาจจะทำให้ขาดการลงทุนใหม่หลายแสนล้านบาท ในช่วงกรอบเวลา สิบ เดือนถึง หนึ่ง ปีค่ะ ซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นจริง ก็อาจจะทำให้ จี ดี พี หายไปประมาณ หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ ถือว่าเป็นการสูญเสียโอกาสทางเศรษฐกิจมหาศาลนะคะ ในมุมมองของคุณสนั่นอังอุบลกุลค่ะ ไปดูในมุมมองของตลาดเงินตลาดทุนกันบ้างนะคะ เราถามมาสองท่านเหมือนกันนะคะ ว่ามองอย่างไร เริ่มจากคุณอภิชาติผู้บรรเจิดกุลนะคะ ผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายงานวิเคราะห์เชิงกลยุทธ์บริษัทหลักทรัพย์ทิสโก้ บอกว่าการชะลอจัดตั้งรัฐบาลออกไป สิบ เดือนถ้าเกิดกรณีดังกล่าวขึ้นเนี่ยก็จะเป็นปัจจัยลบกดดันเศรษฐกิจ แล้วก็ภาพการลงทุนในตลาดหุ้นมากที่สุดนะคะ อย่าลืมว่าเราไม่เคยมี scenario นี้ในการพูดถึงบรรยากาศการลงทุนในช่วงก่อนเลยนะคะ เราพูดแต่ scenario ที่ว่าใครจะมาเป็นผู้นำในการจัดตั้งรัฐบาล แล้วก็จะจับมือกับขั้วไหน แต่ยังไม่เคยมีการพูดถึงนะคะว่าถ้ารอไป สิบ เดือนจะเป็นอย่างไร ซึ่งอันนี้ก็อาจจะกลายเป็น worst case scenario ในมุมมองของตลาดเงินตลาดทุนก็ได้เช่นกัน ทีนี้ความเสี่ยงจะเป็นอย่างไรนะคะ Set Index เอง คุณอภิชาติบอกว่าอาจจะไปทำ new low เลยนะ ไปทำจุดต่ำสุดใหม่ และยิ่งถ้าเราเห็นฝั่งสหรัฐอเมริกาเนี่ยเกิด recession หรือว่าเศรษฐกิจถดถอย อาจจะได้เห็นหลุด หนึ่งพันสี่ร้อย จุดได้ด้วยเหมือนกันนะคะ เนื่องจากว่าผลกระทบจากการอนุมัติการเบิกจ่ายงบประมาณล่าช้าออกไปไม่น้อยกว่า เก้า เดือน ก็จะส่งผลกระทบต่อการลงทุนของภาครัฐค่ะ แล้วพอการลงทุนของภาครัฐได้รับผลกระทบเนี่ยก็จะกระทบชิ่งมาอีก สาม ส่วนด้วยกัน หนึ่งก็คือการลงทุนภาครัฐช้าออกไปแล้วถูกไหมคะ ก็ทำให้เม็ดเงินไหลเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจน้อยลง สอง คือความเชื่อมั่นของภาคเอกชนที่จะขับเคลื่อนเศรษฐกิจไม่ว่าจะเป็นการบริโภคหรือว่าการลงทุนก็จะลดลงตามไปด้วย และ สาม ก็คือความเชื่อมั่นของนักลงทุนต่างชาติที่จะมีโฟลว์ไหลกลับเข้ามาในบ้านเราก็จะได้รับผลกระทบไปด้วยเช่นกันค่ะส่วนหนึ่งท่านนะคะคือคุณกรภัทรวรเชษฐ์ผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยและบริการการลงทุนบริษัทหลักทรัพย์กรุงศรีพัฒนสินค่ะ บอกว่าตอนนี้ปัจจัยการเมืองในประเทศที่ยังไม่ชัดเจนเป็นประเด็นหลักเลยที่ทำให้ตอนนี้หุ้นไทยค่อนข้าง underperform เมื่อเทียบกับตลาดนะคะ ดังนั้นถ้าต้องรออีก สิบ เดือนเพื่อให้ แปด พรรคร่วมรัฐบาลที่จับมือกันไว้เดิมเนี่ยสามารถจัดตั้งรัฐบาลได้ก็น่าจะส่งผลต่อภาพเศรษฐกิจและการลงทุนมากที่สุดนะคะ อย่างน้อยเนี่ยถ้าประเมินแค่ สี่ถึงหก เดือนที่จัดตั้งรัฐบาลล่าช้าก็กระทบกับ จี ดี พี ไปแล้วประมาณ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ นี่ก็เป็นมุมมองของทั้งนักเศรษฐศาสตร์ ภาคเอกชน แล้วก็ภาคตลาดเงินตลาดทุน ซึ่งถ้าสรุปเนี่ยทุกคนก็พูดตรงกันแหละค่ะว่ากระทบแน่ แต่ว่ามากน้อยแค่ไหนขึ้นอยู่กับมองในหมวกใครนะคะ นักเศรษฐศาสตร์บอกว่าการลงทุนภาครัฐก็ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี นะ การลงทุนกับการใช้จ่ายภาครัฐ หรือตัว government spending เนี่ยก็อาจจะกระทบไม่มาก ยังไงปีหน้า จี ดี พี ยืนเหนือ สาม แหละ แต่อาจจะไม่ถึงเป้าหมายที่ สามจุดหก สามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สิ่งที่เราเห็นคือเศรษฐกิจไม่พัง แต่ความเชื่อมั่นหาย แล้วก็ โฟลว์ ที่จะไหลเข้ามาน่าจะกระทบ ส่วนภาคเอกชนนะคะ ก็มองว่าน่าจะส่งผลต่อ จี ดี พี หนักหน่อยประมาณ หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อาจจะเห็นการลงทุนต่างชาติย้ายฐานการผลิต แล้วก็การลงทุนไปที่อื่น ตลาดหุ้นไทยก็ได้รับผลกระทบด้วยแน่นอนนะคะ ทีนี้ต้องยอมรับว่าแต่ละคนก็มีมุมมองต่างกันเราในฐานะประชาชนนะคะ คุณผู้ชมที่เสพข่าวเศรษฐกิจอยู่ตอนนี้นะคะ มองอย่างไรแล้วก็ คิดว่าการถ้าต้องรอนะคะ สิบ เดือนเนี่ยเรามองในมิติไหนทั้งโปรทั้งคอนที่อาจจะเกิดขึ้นนะคะ ลองแชร์มุมมองมาด้วยก็ได้นะคะ เพราะอย่างที่เราบอกไว้เสมอว่าจริงๆแล้วตลาดเงินตลาดทุนไม่ได้เลือกข้างนะคะ แต่เลือกความชัดเจน จึงทำให้จนถึงวันนี้เรายังเห็นความไม่ชัดเจนเกิดขึ้น ก็เลยเกิดแรงขายค่อนข้างมากทีเดียวค่ะน้องเมย์คะ
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือน ไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆ จาก The Standard Wealth ค่ะ